น้องงัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่ อาหารสุดเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ให้น้องพัชราเฮ็ด
อ่ะ
อัน
เด้อพี่น้อง
ตัวน้องงัวเนาะมื้อนี้
อ่ามื้อนี้สมัยมากับน้องพัชราเนาะพี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้องงัวเด้อนี่ คือสิมาซอยก่อน
รอบมันยังขอบหมุนยังบ้าน บ้านมันกี่เนาะ
มันยาก
เออมันไปบ้าน
คักๆเลยพี่น้อง
มันยากยันพ่อคน
ยันพ่อคนหลายคนหลายแก่เขาหลาย
สาบ่เนาะอันนี้เนาะ
บ่หลายเนาะเออใหม่
คุณบ่าวนำก็ไป
บ่ได้ เขาดัง
แต่นั่นยัง
บางน้องก็ใหญ่ได้น้องงัว
มันอันนั้นพี่น้อง
เราไปกับไผ
ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
อืม ขันตัวลายควายทุนลายเลี้ยงควายก้อนอย่างได้กิน
เอาโคกมาให้ในบ่อย
ทำตาน้ำสิเอา
อันนี้สิมีมักกะซาพร้อมพี่น้อง ใครเนี่ยเคยกินนี่
สากได้จ้ะ ทำไมสิเป็นคนตำเครื่องปรุงให้สาวนางเนาะเป็นคนอันนี้
คนจะเป็นคนอ่ะเด้อพี่น้อง
คนซั่ว
อืม
เอาสากให้แน่อยู่พุงหาแอน ในบ่แอนเอาสากให้เราอยู่ทางคุก
ผู้ผู้อัน
เอามาในสากค่ะสิตำมักพริก
เด้อพี่น้องมาซอยก่อน แซ่บกว่าฮอตซีนได้ในซีนบ่ปันใดเด้อพี่น้อง
ตัวสิเผ็ดเนาะพริกเนาะ
เผ็ด ชอบชอบแล้วมั้ง
มาแต่ทาดโพนก็มาแวะอันสาวด่างเนาะเพิ่นว่ามันได้น้องงัวเพิ่นว่า บุญปากนี่เนาะบ่แอน
แล้วพ่อมือนี่บ่
มากระโดได้มือน้องงัวโลด
บางคนก็บ่กินพี่น้องเอ้ย น้องพัชรามือหมัก
อื้อหือสมัคร
นี่ยังตอนหนึ่ง ก็เห็นเบิดเลย
หนึ่งข้าวพร้อมเนาะ อยากจาม ว่าโทษตามมักพริกนี่จามอะไรรอได้นี่
ถ้าจนเมื่อยได้นี่ เพื่อมันสิออก
นี่เนาะ ออกแต่เช้าบ่ลูก
ออกเลยถ้าไป
อะไร
พักออกไว้จะมา
จามดูแท้
โอ้ย พอเขามีเงินเขาซื้อซับไอโพนให้โลด นี่พี่น้อง
อืม เอาแล้วนะคะ ผักหอมค่ะมาได้ดมผักหอมมาละ ผักหอมมาได้
สมัครอันนี้พี่น้อง
มังพริก สวดสนิบ่
สมัคร ใส่ใส่หมอเลยเนาะเอาไป
อืมหมอก็ได้เออเอากวดลงหมอค่ะ
แก่แก่ซอยน้ำเมื่อเลย
จามมันนี่
ว้า
แต่แซ่บพี่เนาะ เลี้ยงพริก อ้าว ผักหอมบัดนี้ให้ร้านล้างมาให้
ทำไมเขาจะ เอาเอาสะพายออกก่อน
เอามาหลดบัดนี้ ซอยกันเฮ็ดเนาะพี่น้องมันจังแนวไวเนาะเป็นเวลาเท่าไหร่วะบ่ายแล้วบ่นี่ ป่ะ <laughs> ข้าวเดียวเนาะ พากันมาแต่ธาตุโพดแล้วก็
เบิดมือโดมเอ้ยสบายเหี่ย
เอ้าคือมีบักพริกอันนี้ ซอยเลยได้
มาซ่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ผักหอมปลูกเองเนาะนี่ก็ได้
ใส่ใส่หมักเผ็ดหมักพริกพงพี่น้อง
ข้าวคั่วเลยมาแล้ว
ใส่ข้าวคั่ว
หอม
ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง แล้วเขาก็ใส่ผักหอมเนาะให้มันน้ำหอม หนึ่งข่าวพอมันข่าวหนึ่ง ขล้นขล้นพี่น้อง
สวยเข่าก่อน
ซีมเบิ่งก่อนบ่พอยัง
ปีนเข่าก่อนเนาะ ปีนแล้วบ่ สวยเข่าเนาะแบบนี้เนาะ ว้าวสุกแล้ว
ยังไม่เผ็ดพี่น้อง
จะล้างซัวแล้วก่อนจะสีย่อเข้าไปสวย
ใส่เกลืออีกก่อนนะ
จางเนาะเพราะเออว่าแล้วมันต้องจาง
จ้ามาจาก
จางเกลือ อืม
นี่เนาะ
อืม
ใส่เกลือพี่น้องป้าบนะพี่น้อง
แต่กินเนาะฮ้อนๆสิ
มันห่อนพี่น้องกินหลายๆคน แต่ไม่มาถึงมืออะไรพี่น้อง
ถึกมือพอดีมาทัดโพนแหว่พอดี ใส่กระตุกนี่บ่
เออไม่ซิมดูเจ้าพ่อว่าเผ็ดดูว่ะ
พอแล้วบ่แอนกินว่าได้ได้คนกระเพาะเด้
ดมดมมาสวยมาดม
อืมเฮ้ยเราอีก อืม
ไปกิน
ฮาชิบายแม่
ไปขึ้นไปพูดลงไปทาง
เอ้ยแอน
เด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
ทางยังบอกเป็น
อ่ะปล่อยเสียงน้องแท้ๆเด้
น้ำเจ้าพันนาเนาะ
ท้องพูด
น้ำยังบอกแล้วก็มันมีผู้เป็นหัวค่ะ
ชงไปให้ชมเลย
มีรถส่วนตัวขับความไปได้ขี่ไปเที่ยวที่ประเทศ
ทำที่
สู้สู้สู้เป็นล้านสองล้าน เออไอแอน อยู่ประเทศไทยเขาเห็นสื่อรถ
เขากำลังฮ้อนๆเลย
สื่อรถลาว
เอาไปเที่ยว
ทำทำบาททำบาท
เอาไปเที่ยว
เขาเห็นได้เรื่องโก
เอารถตัวเองไปมา
เขาเอาเงินได้เขาเขา
พันบาทคุณ
ตัดธรรมเนียมมา มันมีหนังสือมันเด้ จำรถเตียง
ขนาดพันบาท
พันบาท
บอดนะ
ยี่หอดบ่
บอดดอกมันมีหนังสือรถ เคยว่าสปอร์ตรถไป
ไอแอนจะว่าวะ จะจะไปเที่ยว
ก็แตกไปสิ
จะเอาเงินมาใช้กับน้ำมัน
มันจะมีแรงเลย
โอ้ สองพันบาทคุณเติมน้ำมันพันสอง
เติมน้ำมันจากกรุงเทพออกมาหามุกดาหารนี่ เจ็ดพันบาท ไหลไปหันไปนี่
เอาเอาจะไปตั้งแต่เจ้า เอาจะไปเที่ยวถ้าไปมันจะไปเที่ยว
แล้วสี่ห้าพันบาทเนี่ย
อีท้องแป้น
ก็อาจารย์นี่เอาไว้
อีท้องแป้นเมียมึงนี่
เคย
แป้นไหม
เอาแป้นนี่ที่ท้องหกที่ท้องแปด
นี่จ้าสาวนางยอกันเนาะพี่น้อง
เอามึงคือว่าว่าอีท้องแป้นที่ไปเที่ยว
อาจารย์คือเรา
ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวพี่น้อง
อ้าว
มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
แซ่บบดม
ถามกันเด้อบ่
กินข้าวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บได้อยู่
ใส่เห็นบ่เห็นอยู่เนาะเห็น
มาสูงเลย ไม่ยังมาสูง
เออแต่แหละ
เลือกเลือก
ไม่ยังแตก
กินข้าวกับน้องงัว
ยานงัวเลยจับ
ที่เผาไปพุ่น
นั่งเนาะ
น้องมันบ่
เอาเนาะงับไปพี่ดบ
ต้มผักเนาะ
พี่ดอก
อ่ะนั่งไหมนั่งทางไหน
เออ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ต้มต้มพาวเนาะ
ครบปะ
ครบว่าคนหรือว่า
ใส่แล้วบ่อันนะฮะ
ยังยังอันหนึ่ง
แซ่บเด้อ
น่ะข้าวคั่ว
ใส่แล้วจะนั่งใส่
ใช่อะไรนะแอน
เห็นเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เฮ้ยจะนั่งใส่เด้อ
เอามาพี่น้อง เนี่ย มาพี่
เออพอแหละ
อืมอืม มา
ยังอยู่
ยินข้าวห่อนเนี่ยมันจะหมดนั่นมันพงเนาะข้าว
อืม
เออคือ
ห่อนมันเนี่ย
อืม
ของหมาไปกิน
เป็นเม็ดขายข่าวสิบเอ็ด
เอาห่อนเนาะ
คอยไอ้ไว้
อ่า
อย่าเลิกไปขายหลานเนาะ
เด้อกินข้าว
ตุ่มเลยเฮ้ยถ้าขี้มากกินไม่ได้
ซองมาก
ความบุกใส่ละลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
พอดีแล้ว
แซ่บคักเลย
เริ่มแต่
ไปชมนะครับ หมูขาว
เริ่มกินข้าวปุ้นแล้วลงเพื่อนใหญ่เหรอ
มันตัดแต่ก็แม่
ไปไม่มาถึงตอนกระบอกแอนพี่น้อง ถึงตอนอันมี
ลองงัววะ
ไม่อยากนัวกัน
งัวแล้ว
หมดแล้ว
จะกินแซ่บเนาะ
คอยจูงไปย่าง ยังอยู่
ถ้าเราขี้ขาเป็ด
นี่น่ากิน
นี่เรากินเลย อ่าได้
กินนมหมูแซ่บ
เด็ดนะนี่
กินถึงกล่องเพชร
เนี่ยซอยผักถึกตอนผักบัวตอนมะพริก
ต้มหอมผักอะ แต่ถ้าเพื่อนงามได้ผักทั้งสองต้นผักเสริมค่ะ งามแต่งามใส่พูนเลยใส่พูนเลยตายอ่ะ
ถ้าพูดเลยถึงแม่มากิน เสริมใส่หุ่นกับพริกเนาะ
ตายบ่
มันได้หมกพริก พริกรอกิน
กินถึงเพชรอะไรคนท้องเจ้า
ซอยใส่กระพักซอยผัดเอาพริก
ครับมุ้งแซ่บนะ
ก็ใส่นะ ก็ใส่พุ่นได้ก็ใส่ปักผักหอมนะ
ติดปลาให้เด้อผมผิดงานเด้อ ปลากระบอกนะ
เพราะเจ็บบ่ได้
ปลากระบอก
คือปลาเนี่ยคือ มันมัน
หากินเนาะ
มันมัน
เราเอามาได้นะมาบ่อยเอาอยู่นอกตา ได้เอาด้วย
ไม่ได้ด้วยเนาะกูนะ
แล้วบอกใครว่าไปเนาะ
ว่าขายไปโหล
น้องไปเฮือนนะ
ให้ละเกียดไปเลย
เนาะยังดอกหักก็ขายไปกลางหนึ่งว่า
เราหุบไม่ให้ลงมา
แล้วปวดพิการ
บ้านก็บอกไม่ไว้น้องภูมิกัน
บกบก
บางคือลาเหอะ
บริษัทมาเพื่อนบ่ปีนะ มันสูงเนาะคันมันหนาไป
กินนั่น
ถึงระหว่างคนลิงเนาะ
นั่นพอหูจัก
คันมันหนาได้ปี
แล้วพี่น้องค่ะเลย
พอเต้นแล้วจะสอบเขา
แปดสิบบาท
เขาชมบริสุทธิ์ดับ
มาทำ มาทำห้องเรา
เขาชม
พี่ชม
ไม่ไงครับผม
รบแน่น
เขารับมันน้อยกับดำ
มีตัวหมูตัวหน่อยที่ไหน
สมบูรณ์ยี่ปากหาน้อยส่วนยี่ปากเลยไง
ชมที่ชมมัน
คล้ายคล้ายในเฮือนค่ะ
ยังตึงที่ชมแห้ง
เห็ดบริยากเอาเนี่ยปาก
ปากว่า
คล้ายเบิดในเฮือนค่ะ
เชื่อก็มา
คือว่ามืออะไร มืออะไรบ้าง
ลองโกไข่ โก โกไข่ ตั้มเลย
เจือขึ้นเมื่อไหร่
แล้วจับคนเดียวแล้วคุณ
มันออกข้างนอกมันรู้ไงแล้วมันเห็น
เช้าเมื่อแต่เช้า
ปกติมันไม่เช้า
พูดทุกวันนะ
ใกล้จะบ่งจะน่าซอยมัน
เขาเดียวนั่น ห้าหกนาทีก็ฮอดแล้วรถ
เราบอกไปเพลงเนาะ
จากบ้านทำหารักษาไปแล้ว
ไปใส่นะ
เด็กบรรทายไป หาแกงเห็ดมันบริไก่แค่พ่อจะวะ นี่เจ้าแล้วว่าไก่ค่อยๆมาตลาดแรงยังไกลกว่าเหรอ
กูเคยไปคือว่าไป
เคยไปดูกับบอกใกล้เนาะ
ไปเลยเลย
ไปตอนใบไก่
คนมาละใกล้ไปแต่ก็จะเป็นเพียงเขาจืดทางบ่
อันทำบิดทำบุจัก
ครับผม
แม่
คือยังแข็งก็ยังไม่
เข้ามาบ่เฮิง
ก็แพงกันเบิด
เข้านี่เข้าหนึ่งเข้านี่กัน
เขาแข็ง
นั่นนะ
ก็หอม
ต้องมาที่ตรง
มันหอดนะ
ไปก็กูตัวอ่อนมันแข็ง
กินแล้วบอกหมอมาเมื่อวาน
อื่นไปเบิ่งบุญ
นี่
ได้บุญ
กูก็กินแกงไว้คือกันมีแต่เปลือกคือแบบนั้น
ให้มันต้องสูงเนาะ
มันหมดบางสูงวะ
พอดีเห็นแต่ลังเห็นแต่ลังคนเขาเอาต่ำมันสูงคนเบิด
เบิ่นเนาะ
เออเอาให้ลังเรากินแบบเอ๊ะเอาเมื่อวานกินข้าวทางคนละเก่า
เห็นเบิดไหมตัวเขาเห็นบ่
เห็นเบิด
เนาะ
ตั้งให้ก็ได้อ่าข้างกล้องเนาะตั้งให้ก็ได้ไม่ต้อง
กูว่าชอบผัดชลางามๆกับพี่น้องวะ
เพชรเด้ ไม่ทำอื่นเลย
มามึงโทรมากันแล้วว่ามึง
เฮ้ยกูจะเบา
เอ้า
กูว้าว
เป็น
หน่อยมันนะ
บ่ละ
เอามาเงาะก็เด้อ
ดินในทางออกเรือทางโน่นเนี่ยเขาซื้อแล้วบ่เนาะเห็นเห็นหัวเลยเขาซื้อแล้ว
มาคือว่าตันนะ
อืม ใครได้ซื้อเนาะ สองแสนนะ
อืม
เขาซื้ออยู่บ่สองแสน
กินในบ่อนเฮือนพระโน่นี่
ผมว่าซื้อจนเนาะมันแคมทางเนาะ
ทาง
ไม่บอกนึกมาเอง
ปิดทาง
ทางหลัดไปมันก็กว้างเติบไปได้
ทางวัดบนเดิน
เดินฮะ
อืม
เจ้าก็เพื่อนมาข้าง
กว้างเติบอยู่มันก็ยาวเติบอยู่
คนรัดมาได้
งามอยู่ แล้ว
สองแสนเขาซื้ออยู่
ก็ไปกว้างแบบก็ลาไป
อืมบ่หลายมันแพง
แพงเลยสองแสนผม
แพง
ได้เฮือนหลังใหญ่หลังนึงนะพ่อ
คนเงินผ่า
ถึงแคมทางเขาซื้อถ้ามีเงิน
มันไปบนนี่ผู้ขาย
แพงเลยเหรอ
แต่ว่าซื้อบ่ได้
เจ้าเอาติ
แต่ว่ายัง
อ่ะ เฮ้ยเจ้าเอา
เจ้าก็เป็นของตัวอื่น
เออโดม เออโดมแล้วให้มึงได้โดมแล้วโทรมาแล้วก็ว่าบ่โดมเงาะจากล้างผุด
ห้าจะมาให้กว่า ตอบยัง
แม่ผมก็ไม่โทรมาตอนเลิกสิบโมงโทรมาสิบเอ็ดโมงนั่นแหละครับ
อืม ระวัง
เขาเขาเข้างาน
น้ำแรงโบโทรมาตอน สิบแปดโมง
ระวังอย่างนั้นได้บอก
นี่สิน้อยยังไม่โทรมาเลย
กาลิชาเป็นยังกูบอกไปเห็นงานใช่
โบบาย
กินนะตอน
ขึ้น
อืม
กินแน่เอากิโลดาวของปุดมเอาลง
ขึ้นหลายตอน หลายตอน แซ่บอยู่ แซ่บเรื่อง
คุณต้อง
ครับ
คุณต้องไก่ไม่เอาปุดมนะ
โดแล้วโดแม่งขี้หันก็เขาเขาอย่างว่าเขาไปเลี้ยงตลอดมันบ่ได้ไปเลี้ยงมันอยากกินเวลากินมันกินหลาย
นะไหน
มันตึกแห่กันได้เนาะ
อืม
ตึกใบมันตึกใบ
เบ
เขาตักกินแล้วข่าวมาส่งมา
พอใส่มันบ่ได้ ไอ้หลายชั่วโมงยังถึง
จะไปจ้องน้ำ
ดึกก็บ่ได้
ต้องหน้าเป็นใครแบบ
อืมใช่จ้อง
มึงได้เข้าใจได้ผลเนาะ
มันมีวิธีเนาะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
บ่ได้
น้องหัดโทนเล็กน้อยหลักปลาตรงหนึ่งกับปลามือเนี่ย
อย่างเนาะสามโตสี่โตเขาตึกได้ก็เอาข่าวใส่ซื้อเลย
ปลามันคือออกตายเนาะ
ไพ่กระปล่อยไพ่กระปล่อย เฮ้ยในคลิปอะไร
มาดูนี่
พาลงอันนั้นคนตกสะดุ้งนะเด้แล้ว
ปัน
อืม
ถูกก็หัวหันแบบมันเป็นมันมันเสียดอกใช่ใช่ก็หาเป็นธงใหญ่ได้ถ่ายลงติ๊กต็อกทางล่างมาตึกสะดุ้งเขาโฟกัสทางหลัง
มันถึงมาปลาปลาผาอย่างหมอนนี่แหละตัวดูดุดุ
เขาก็บอกหายบอกแอน
หลายเนาะ
เขาเห็นบ่
ลูกพันธุ์ตัวใหญ่
จับเอาก็ได้
ปลาหลาย มันนำมีแต่ป่า
เวลาเกลือเนาะ
มันก็ได้นะ น้ำจนข้าวน้ำ
เรื่องพัน
น้ำเขียวเนาะมัน
ใหม่
น้ำน้ำจนข้าวมีแต่ปลา
งั้น ต้องประตูมันขึ้นบึ้มบึ้ม
น้องทางไหนเลย
อืมเอาไงครับ
เขาก็ไม่เคยไปทางผม
คิดบนคนอย่างหรอก น้อง
ถ้าแอนเจลิโก้กับมาจากบ้านด้วยครอบครัวใช่ไหม
อยากอะไรฮะ
บุญก่อนมีไป